กิจกรรมส่งต่อความสุขมอบของขวัญวันปีใหม่ สกร.ระดับอำเภอทุ่งหว้าจัดหลักสูตรขนมชั้น ขนมชั้นในสมัยก่อนนิยมใช้ในงานพิธีมงคล เช่น งานทำบุญ งานแต่งงาน หรืองานต่างๆที่เป็นมงคล การทำขนมชั้นจะเรียงเป็นชั้นๆ 9 ชั้น หรือมากกว่า เพราะเลข 9 ถือว่าเป็นเลขมงคล หากเรียงชั้นมากกว่า 9 ชั้น ก็ยิ่งถือว่าจะนำพาความสุข ความเจริญมาให้แก่ผู้ทำ
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ สวัสดี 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 สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ สวัสดี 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 สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ สวัสดี สวัสดี